ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อ้าวนักกี้โอ้โห
ครับผม
ถือเชือกมาไปจูงหมามาใช่ไหม
ไม่ใช่เช็ดกระจก
ปีนเขารู้หรอก
ไปปีนเขามา
เป็นไงบ้างซ้อมหนักไหม
มันก็หนักพี่เพลียๆบ้างแหละแต่ผมเนี่ยต้องทุ่มให้สุดไม่หยุดทำหรอกครับพี่อุ้ย
โอ้โหถ้าทุ่มอย่างนี้เหมาะกับนี่เลยครับคอมมานโดครับเพราะว่ามีทั้งไลซีนและทอรีนและยังมีวิตามินอีกเพียบ
วิตามินอะไรบ้าง
มี B6 และ B12 ครับผม
โอ้โหอย่างนี้เนี่ยดีต่อใจผมสดชื่นมากๆเลยผู้หญิงก็ดื่มได้ผู้ชายก็ดื่มดี
เอาไปเลยและที่สำคัญครับเครื่องดื่มคอมมานโดมีขายที่ 7-Eleven และมินิบิ๊กซี
สะดวกขนาดนี้จะไม่ไปซื้อดื่มได้ยังไงเล่าโอ้โหมา
พี่ตะกี้
ครับผม
โอ้ยนักปีนเขาระดับประเทศโอ้ยพี่สวัสดีค่ะหนูขอเซลฟี่ได้ไหมคะ
เชิญเลยครับ
พี่คะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ กล้องเสียค่ะแป๊บนะคะ
เอาไป ขอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับครับผม
พี่คะหนูดีใจมากเลยที่พี่เข้ารอบลึกๆแล้วอะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาครับน้องแต่ต้องขอโทษด้วยนะพรุ่งนี้เนี่ยพี่กะว่าพี่จะต้องถอนตัวออกจากการปีนเขาแล้วล่ะ
เอ้าพี่เขาทำไมอะเสียดายออก
ก็พรุ่งนี้เนี่ยมันเป็นรอบตัดเชือกพี่กลัวจะตกเขาลงมาตายอะดิ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
นี่ถ้าไม่อยากปีนเขาอ่ะมาปีนเราก็ได้นะ
ได้ปีนตรงไหนอะ
เฮ้ยหลังเลยจ้ะ